สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็จะมาดูว่ามีคนมาตามให้ไป ดูว่างานทำงานอีกหลังที่หยุดงานมาหลายวัน คุณย่าคุณยายก็ว่าจะพามาดูให้แก้ไข เจดีย์หลังนี้ครับ ตัวที่จะหัก ก็จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้าไปดูกันว่า ในเจดีย์ ก็มีอะไรหักบ้าง แต่ที่นี้ก็นี่ข้างๆครับ ตรงนี้เป็นน้ำเป็นบ่อน้ำอยู่ เราก็จะไปดูหลังหยุดงานมาหลายวัน ก็ไม่อยากจะทำ ก็ต้องทำนะครับ มาดูกัน คุณย่าคุณยายก็รออยู่นู่น ก็ได้เวลาลงมือทำงานอีกแล้ว กลับมาชมกันกับวิวทิวทัศน์ข้างทางดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่เราก็จะลงมือทำงานกันไม่ได้ทำครับวันนี้ แค่มาดูงานเฉยๆอยู่กลางป่าจริงๆตรงนี้ ครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาชมกันนะครับเราจะดูกันว่า ทาง ทาง ชาวบ้านเขาให้ทำอะไรบ้างยังไม่เห็นเลยนะครับ มาชมกันครับครับมาถึงแล้วครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้แสงจ้าเลยมองไม่เห็นทีนี้ข้างหน้าก็จะเป็นพญานาค อ่ะเราเดินดูรอบๆว่าเขาทำอะไรกัน ดูครับตรงนี้ โอ้นู่นมันเป็นเจดีย์เจดีย์ของ ที่ชาวบ้านเขาทำไว้นานแล้วครับ แดดจ้าเนาะมองไม่เห็น มาทำอะไรกันแล้วดูก่อน ข้างบนเอ๊ะก็ยังดีอยู่เนาะ หรือว่าจะมีรอยแตกรอยหักตรงไหน อ้าวตรงนี้ แสงแดดร้อนอ๋อ ดูไปเรื่อยๆน่าจะเป็นข้างบนนู้นมั้งครับ น่าจะเป็นข้างบนจริงๆเพราะว่ามีที่หักอยู่นะครับเดี๋ยวซูมให้ไปดูกัน อ้าวตรงนี้ ก็ยังดูดีอยู่นะ โอ้มีหัวหัก ครับในที่ยอดยอดเป็นยอดหัก ยอดหักไปฝั่งนี้มีหักอยู่ครับ ต้องมาแก้รอยหักโอ้ตรงนี้ก็มีด้วยฝั่งนี้ โอ้ยต้องมานั่ง ต่อ ลายหัก แสดงว่าช่างรุ่นก่อนเขาใช้ อาจจะใส่เหล็กน้อยก็เลยหักโอ้มีคอเสา ครับนี่แหละที่เห็น ฝั่งนี้ย้อนแสงครับมองไม่ค่อยเห็น เป็นช่างเก่าที่เขาทำไว้ฝั่งนี้ อ้าวบางตัวก็ยังดูดีอยู่ครับ แล้วมุมนี้เป็นยังไงมาดูต่อ อ๋อมองไม่เห็นเนาะ มันสูง นู่น โอ้สูงเข้าไป เราจะเห็นไหมรอยหัก รอยร้าวตรงนี้หรอ โอ้มองไม่เห็นจริงๆเห็นว่าเนี่ยโอ้ยนั่นหักหักหัก ครับตรงนี้แหละข้างบนนั่นแหละยอดมันหัก แล้วจะต่อยังไงล่ะทีนี้ โอ้ย มันมองไม่เห็นแสง ถ่ายไปก็ไม่เห็นครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งที่เป็นร่มครับ เป็นลายเสา นี่ทางนี้ก็หักด้วยหักด้วยโอ้เทพพนม โอ้ยต้องขึ้นบนโอ้ข้างบนก็หักด้วยสูงด้วยทำไงทีนี้ ลำบากแหละ ที่นั่งก็ไม่มี แดดก็ร้อนทีนี้ อ้าวไม่ใช่งานขยันเท่าไรเด้อครับ เป็นงานอีกแล้ว นี่เทพพนมนี่มียอดหักด้วย ครับเป็นงานเป็นงาน นี่ข้างล่างดูข้างล่างครับโอ้ย้อนแสงเนาะแสงเยอะ เป็นเจดีย์ครับเป็นเจดีย์เจดีย์เก่าแล้ว นี่คือพญานาคที่เขาปั้นไว้ โอ้มีคอพญานาค แต่รู้สึกจะเป็นช่างชาวบ้านเขาทำกันนะครับ เพราะลายก็พอดูได้ โอเค ทางนี้ แล้วมุมนี้มันมีรอยแก้อยู่ข้างบน สงสัยจะมีงานฉลองกันนะครับว่าเห็นว่าจะ เชิญทางนู่นแหละ อะไรองค์องค์โสมองค์อะไรมาหรือเปล่าครับผมก็ไม่ทราบนะชาวบ้านเขาพูดกัน มาดูกันว่า ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะต้องแก้ไขยังไงใช้เวลาแน่นอนครับตรงนี้
ไม่ยากหรอก
ผมตัดได้แต่ผมทำนางร้านไม่เป็นเออพูดง่ายๆ
ไอ้เรื่องตัดอ่ะ เออไม่เป็นไม่ใช่ช่าง
ใครเป็นนางร้านเอา
อาวุธช่างอ่ะ อาซะ
มีใคร เดี๋ยว
อเล็กที่เป็นช่าง
ไม่ไม่ใช่ อันนี้เรื่อง อันนี้
เออ
พูดเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
เนาะ
ถ้าคุยกับตาสะได้ก็ไปลองหาตาสะเพราะตาสะแกก็เคยทำก่อสร้างมาแกก็เคยทำนางรงนางร้าน
แล้วก็นั่นไงก็บอกทำคนช่างห้างร้านอ่ะ
นกไ
ก็เราไปคุยไม่
แต่ผม
ง
ได้ก็คืออย่างแก
ไอ้ผมตัดได้แต่แต่ห้างร้านอ่ะไอ้ตัดตัดได้ผมไม่เคยช่าง
นั่นแหละต้อง
ทำยังไงให้มันถูกลักษณะ
เราคือ ทำไม่ได้แต่เราต้องช่วยกันไง
เออ
ตัดมาได้แต่เราต้องช่วยกันอ่ะเออ
เออไปตรังเจ้าไห
มันต้องช่วยกัน
มานอนดูก็ได้
มัน
จับช่วยกัน
แต่ไม่
ต้องอย่างนั้น
ตี
ทำก็
เออ นั่นแหละ อันนี้ก็ลองไปคุยกับเขาดู
อืม
ทั้งลูกทั้ง
พ่อ
ก็มีใครอยู่มั่ง อย่างอภพลก็ไม่ใช่ว่าสะพายแต่กระเป๋ามามากระเจ็ดกระเจ็ด
เต้ทำไมเต้บ้านใหญ่ดาวชอบสัน
แต่ถ้าช่างอ่ะถ้าช่างเขารู้อยู่ขาต้นนี้ทำอันนี้ได้นะไอ้ตุ้ยตัดได้ไอ้ชี้ชี้ตัดตัดมัน
มันต้องช่วยกัน นั่นแหละ
ใช่คืออย่างนี้ก็ตัดได้นี่ตัดได้เยอะแยะ
ไม่ใช่ปัญหา มันได้หมดแหละ
เนี่ยเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย
ไม้
ให้มันดูว่าต้นไหนใช้ได้เออตัดมันไม่ยาก
เนี่ย เนี่ย
เอาค่อยๆทำไม่เป็นไรหรอก
มันไม่ยากอ่ะ
นี่คือข้างในตัวที่จะมาซ่อมแซมของของตาตาเขาจะซ่อมแซมครับว่าจะให้มาช่วยดูว่าทำยังไงดูครับนั่นรูเบอเลยตัวนี้ ทำยังไงดีเนาะทีนี้
ทำ
ครับเป็นงานอีกแล้ว
ใช้เหล็กก่อนใช้เหล็กนั้นทำ
จะไหวไหมครับ น่าน่าข้างบน โอ้เบอเร่อเลย นี่มุมนี้มาดูมุมนี้ครับ มุมนี้ค่อยมองเห็นหน่อย นี่จะเป็นพญานาค พญานาคน่าจะไม่ต้องท่อมแซมทาสีเอาก็ได้นะครับทาสีใหม่ก็คงจะดูดี ก็ยังไม่ไม่เสียหายฝั่งนี้ แต่สิ่งที่เสียหายนั่นอยู่ข้างบนนู่นครับ ข้างบนข้างบน นี่นี่นี่จะมีรอยหักอยู่ มองอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ คงต้องใช้เวลาแน่นอนแหละทีนี้ โอ้ยจะให้กันพักผ่อนก็ไม่ได้เนาะ ไหนไหนไหนล่ะ นู่นยอดก็หักต่อก็ยากอ้าวทีนี้ นี่นี่นี่ปลายหักโอ้ยสูงแล้วนะสูงไปสุดๆแล้ว ไหนล่ะ นู่นโอ้ย ข้างบนไม่ขึ้นหรอกครับสูง เอาแค่ที่มันหักที่มันเสียนี่แหละนี่นะมีจุดหนึ่งสองจุด ถ้ามองอย่างนี้ไม่เห็นครับ อ่ะ มันก็เป็นงานครับ เออนี่โอ้นี่อีกจุดหนึ่ง หักเฉพาะปลายแล้วจะต่อได้ไหมครับช่างปูนก็คงจะรู้แต่ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องปูน แต่ปั้นไปเลยก็พอได้นะแต่มาต่อเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง มาดูกันว่าตรงนี้เราคงจะอยู่ได้เป็นเดือนอีกแล้วกว่าจะเสร็จ ถ้าจะให้ตั้งนั่งร้านนะ ก็คงจะไม่ตั้งนะครับให้ชาวบ้านมาตั้งให้ ครับนี่แหละครับ คุณย่าคุณยายคนในเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเป็นเจดีย์ของท่านปู่ย่า ของท่านอาจารย์รุ่นเก่าที่เขาทำไว้วันนานแล้วเราผมก็ไม่ทราบว่ามา สร้างมาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าสภาพมันก็เก่า เก่า นี่นะครับเป็นเจดีย์ ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมาอธิบาย เรื่องว่าเราจะทำงานกันยังไงต่อไป อันนี้ก็เพิ่งจะมา มาดูครับมาดูว่า เราจะดำเนินงานยังไงต่อเป็นงานสูงอันตราย และก็ขยันน้อยด้วยช่วงนี้หน้าหนาวก็จะมาถึง ดีนะเป็นช่วงหน้าหนาว เราจะจะขึ้นข้างบนได้ก็ หน้าหนาวก็จะเป็นจังหวะพอดี ส่วนข้างในนั่นก็คงจะต้องชำรุดมากนะครับ ก็จะมีฉลองสงกรานต์นี้ก็ทำให้เสร็จ แต่คิดว่าก็คงไม่นานนะครับ แล้วก็งานก็รออีกเยอะ ความขยันก็น้อยลงไปทุกทีทุกที ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาอัปเดตดูว่า งานที่จะทำในวันข้างหน้าเป็นยังไง ตอนนี้ก็คงจะต้องทำตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าก็รีบรีบนะครับ รีบครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ